สวัสดีค่ะ มากินผัดเปรี้ยวหวานนำกันเด้อจ้า แซ่บๆค่ะ ตำกระเทียมพริกเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนๆเนาะค่ะ แล้วก็เอากระเทียมกับพริกที่ตำไว้แล้วใส่ลงไปเนาะค่ะ ผัดให้สุกหอมๆจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานจ้า คนให้หมูสุกได้ที่เนาะค่ะค่อยใส่ผักลงไปจ้า มากินผัดเปรี้ยวหวานนำกันเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆจ้า มากินผัดเปรี้ยวหวานนำกันจ้า ผัดเปรี้ยวหวานใส่แตงกวา แล้วก็ใส่มะเขือเทศจ้า มีแค่ มีของในตู้เย็นมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้เนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะแซ่บๆพี่น้อง คนหมูให้สุกก่อนนะคะ รวนหมูให้สุกก่อนเนาะจ้าแซ่บๆพี่น้อง พอหมูสุกแล้วก็ใส่แตงกวากับมะเขือเทศลงไป ให้แตงกวาสุกแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วก็ชิมรสเป็นอันเสร็จเนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานแซ่บๆจ้า ปรุงรสก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป พอประมาณเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้าพี่น้อง ต่อไปตามตามด้วยซอสหอยจ้า ซอสหอยแซ่บๆ ใส่ซอสหอยลงไปแล้วจ้า พอ พอประมาณเนาะค่ะ ซอสหอยเสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม ผัดเปรี้ยวหวานของเราเนาะค่ะ ถ้าใส่ ซอสมันจะเค็มเนาะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวแซ่บๆหอมๆค่ะ อืม สีสันน่ากินมากเลยค่ะ หากยังไม่ได้ใส่ผักเนาะค่ะ ยังสีสันยังเป็นตาแซ่บขนาดนี้ ถ้าใส่ผักจะซ้ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ ต่อไปใส่ผักลงไปแล้วค่ะ ผักถาดหนึ่งเลยค่ะ ถาดบักใหญ่ค่ะ เขาจุด เขาจุดดอกไม้ไฟเนาะค่ะ ใกล้จะ ถึงเทศกาลออกพรรษาแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ นี่ หน้าตาก็เป็นตาแซ่บคัก หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บเราให้แตงกวาสุกก่อนเนาะค่ะกับมะเขือเทศ ตอนบักใหญ่เลยจ้า เสียงมาอีกแล้วจ้า แซ่บๆเนาะค่ะ
เสียงอยู่วัดคนละ
พูนทางบ้านนาแพง กินผัดเปรี้ยวหวานน้ำกันจ้า รอให้สุกก่อนเนาะค่ะรอให้แตงกวาสุกก่อนขนาดยัง บ่สุกยังสีสันน่ากินขนาดนี้เนาะค่ะ ถ้าเสร็จจะซ้ำใดเนาะจ้าน่ากินคักกินแน่เนาะค่ะ ความอร่อย ซื้อเขาบ่แซ่บนะคะเราต้องเฮ็ดเองจ้าทำกับข้าวเองกินเองเนาะค่ะค่อยแซ่บค่ะ
อืม
แต่มันจะเปลืองวัตถุดิบนิดนึงเนาะค่ะ มันแพงเนาะค่ะ
อืมมากันนะ
ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มความกลมกล่อมเนาะค่ะ แซ่บๆจ้า ปื๊ดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน้าตาเป็นตาแซ่บคักมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พูดท้ายคลิปก็อยากแล้วเนาะค่ะ หน้าตาก็เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง หน้าตาก็เป็นตาแซ่บคักจ้า คือบ่มีน้ำ
ยังน้ำแกงก็ออก
เดี๋ยวน้ำแตงกวาก็จะออกเนาะค่ะ จักน้อยพี่น้องก็จะได้กินแล้วเนาะค่ะ เตรียมข้าวสวยรอเด้อจ้าผู้ใดอยากเนาะค่ะ รีบมาเด้อค่ะทำเผื่ออยู่ค่ะ กระทะหนึ่งพุ่นจ้ะ เดี๋ยว กระทะหนึ่งเลยมากินน้ำกันจ้า แซ่บๆเนาะค่ะ กินน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวคักเนาะค่ะโอ้ยเหงื่อแตกคนไทยก็เหงื่อแตกเนาะค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตนทั้งทั้งภาคพร้อมเนาะค่ะ โอ้ยอยากกินข้าวแล้วเด้เนาะค่ะเนี่ยเห็น หน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดนี้ก็อยากแล้ว หน้าตาเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แตงกวาสุกจักหน่อยแต่มีน้ำออกมาเนาะค่ะน้ำแตงกวา ยุง ยุงก็เยอะพี่น้องเอ้ย ผัดเปรี้ยวหวานใส่หมูสามชั้นจ้าพี่น้อง ใส่หมูติดมันเนาะจ้ะ ใส่มะเขือมีมะเขือโอ้ พูดผิดค่ะมีแตงกวาเนาะค่ะ อันนี้คืออย่างป่าเนี่ยมะพริกจ้ะ
โอเคอืมค่อยๆเลย
แตงกวาค่ะใส่แตงกวากับ มะเขือเทศค่ะสีสันจะได้น่ารับประทานเนาะค่ะ แสดงว่าแซ่บค่ะเชฟผัดเองยังจามเลยเนาะค่ะ อูดเบิ่งเบิ่ง หน้าตาเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง เริ่มมีน้ำขึ้นมาแล้วเนาะค่ะน้ำแตงกวาออกแล้ว บ่ต้องใส่น้ำเนาะค่ะ ถ้าใส่น้ำมันจะเยอะเกินเวลาน้ำแตงกวาออกเนาะค่ะ แตงกวาเราต้องปอกเปลือกก่อนเนาะค่ะถ้าเราบ่ปอกเปลือกมันสิแข็งเนาะค่ะเราต้องปอกเปลือกแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะ ชิ้นน้อยๆแต่ใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็เอามาผัดเนาะค่ะ แซ่บๆหลายจ้ามากินนำกันจ้า
น้ำแข็ง
ผัดเปรี้ยวหวานใกล้จะสุกได้กินแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากจ้า แซ่บๆเนาะค่ะ อู้ นี่ค่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะบูเบิ่ง เบิ่งทุกกระเบียดนิ้วเลยค่ะเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเบิ่ง หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปื๊ด เป็นตาสะออนเนาะค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลีหลอเลย มากินนำกันจ้า ผัดเปรี้ยวหวานข้าวสวยต้องมารอแล้วเนาะค่ะ เตรียมไว้เด้อเพื่อนๆมากินนำกันจ้า ผัดเปรี้ยวหวานแซ่บๆพี่น้อง
ไม่ใช่ถังก่อนนะ
ผู้ใดว่าจังไดก็บ่ลดเด้อจ้าค่อยไว้ลดทีหลังเนาะค่ะเนี่ย ผัดเปรี้ยวหวานกำลังสิ กำลังสิสุกแล้วเนาะค่ะแตงกวาใกล้จะสุกแล้วจ้า นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า นี่ค่ะมากินนำกันจ้ะแซ่บๆพี่น้อง ผัดเปรี้ยวหวานแซ่บๆค่ะ ซูมใกล้ๆเนาะค่ะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดให้เห็นเลย นี่ค่ะเป็นตาแซ่บค่ะมากินนำกันเด้อจ้ะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะสุกแล้วได้กินแล้วเนาะค่ะ เตรียมข้าวสวยรอเลยจ้า
จางบ่ปากก็มันจาง
แซ่บๆเนาะค่ะมากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะมากินผัดเปรี้ยวหวานนำกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ